ได้ ปั้มลม ได้ปั้มลม ปั๊ม ปึ๊บ ใหญ่อันใหญ่อะ ลงมา
ย่างปลาไม่ได้ก็
เดี๋ยวนะ มันมีคัตเตอร์มา
นะเนาะ
มีคัตเตอร์ แกะ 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 แกะก่อน ปั๊มลม ล้อ ได้นี่ เดี๋ยว อีกที อีกที แม่ แม่ ช่วยจับกล้องหน่อยครับ <laughs> จับกล้องออก เอ้า
เดี๋ยวก่อนกัน
เอ้า โอเค โอเค
หมดแล้ว
โอเค โอเค นี่ นี่ โอ้ มีน้ำมันเครื่อง เครื่อง
ติดลงตรงไหน เอานี่ลง อัน ไม่สวย เจ็บแล้วไป มันหลุด
มันหลุดออกลงตรงนี้หมดแล้ว ถุงปุ๊ด ถุงปุ๊ด หัวก้น ใส่ล้อ ใส่ล้อ เลิกงานมาก็จับพอดี ล้อสอง ล้อที่สอง ตั้งได้ตั้งได้ ตัวนี้เป็นแถมปัจแจนะ เบอร์อะไรเบอร์อะไร ตัวนี้ใช้เบอร์14ตัวนี้น่าจะเป็น16 17 17 17 7 17 17โอเค โอเค นะนี่มันตั้งได้นะ เดี๋ยวลองใช้ลองปั๊มลมดูนะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่น ตัวนี้ น้ำมันเครื่องเปล่า เปลี่ยนจุกระบายความร้อน จุกระบายความร้อน อ๋อ ระบายความร้อน ตัวนี้ คู่มือ <laughs> กล่องลมตัวนี้ บิดพอประมาณเนาะ ตรงนี้ ผมจะเริ่มเปลี่ยนจุกความร้อน จุกความร้อน สงสัยตรงนี้เอาไว้ใส่น้ำมัน ตรงนี้สงสัยเอาไว้ใส่น้ำมัน จุกความร้อน ตัวนี้ใส่ตัวนี้เพราะเมื่อกี้ไม่เห็นเลยเนาะ ไม่ได้ดูโทษทีครับ น้ำมัน อ๋อมีน้ำมันอยู่นิดนึง ตัวนี้ก็จะใส่อย่างนี้ ระบายความร้อน น่ารักดี เดี๋ยว น้ำมันได้ไหม โอเคได้ น้ำมันดูตรงนี้ นี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาลี่หน่อยหาลี่ ใส่เข้าไป นะครับ โดยประมาณนะ ใส่แล้วนะครับเดี๋ยวลองดู อ้าวนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว ออน ออนดึงดึง มีสอง
โอ้25 ลิตรเหมือน30 ลิตรเลยเนาะ 25 ลิตร
คูณ30 ลิตร เดี๋ยวไปเติมลมรถดู ดีใจเหมือน โอ้ยเก่าเก่า เก่าละ <laughs> ปั๊มลมเสียนานเลยนะครับกำลังได้มาแกะกล่องเลย นะครับ เติมลมดูนะครับ เป็นบาร์ 2.5เติมสัก3นะ นะครับโอเคนะครับใช้งานโอเค เอาบาร์3นะครับบาร์3 3บาร์ 3บาร์ เดี๋ยวลองเติมดูนะครับ3บาร์มันตกอยู่ประมาณ40นะครับแล้วก็ 2.5 2.5 มันตกอยู่ที่33นะครับ ปกติก็เติม33นะครับครั้งนี้เติมอยู่ที่40
ชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ